สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กลายเป็นคนหน้าผี เน็ตไอดอล บาสตี้โพสต์คลิปล่าสุด เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับบาสตี้หรือพงศกร วรรณวงศ์ซึ่งเป็นที่รู้จักชั่วข้ามคืนด้วยการอัดคลิปเต้นกับแม่ คืนเดียวทะลุ สอง ล้านวิว กลายเป็นเน็ตไอดอลหาเงินสร้างบ้านให้แม่ ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์คลิปลงแอป TikTok ทำเอาแฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก โดยเจ้าตัวโพสต์ว่า จากคนสวยกลายเป็น เพราะคิดผิดชีวิตเปลี่ยน เลือกคลินิกเพราะอยากสวย สุดท้ายจบ และโพสต์ต่อมาระบุว่า ผิดศัลยกรรมจมูก ความพุ่งที่ทุกคนเห็นคือความพังค่ะ ใครจะทำคิดดีๆก่อนตัดสินใจ ดวงล้วนๆ แฮชแท็กน้องอลิสแม่บาสตี้ และก่อนหน้าที่จะมาทำสวย เจ้าตัวก็สวยมากๆเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ